อ๋อครับนี่
ข่อยเตี้ยนบ่
เออนี่ครับนี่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 เห็ดครับ วันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบหกพฤษภานะครับ
จำไว้
อืมประมาณนี้กับพระหารถโคกนี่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 ซับอันนี้นะนี่มันคือกันดอกงามเลยนี่ดีงาม นี่ครับเห็ด
บ่อยออกมาเอาตามถึงจะ
เบิ้งเลยสิ
ความผู้เดียวไม่ที่แจกมันจะใส่
เดี๋ยวสิให้เบิ้งครับนี่ พุ่นครับนี่ถุงพุ่นนะครับนี่
เห็ด
อ๋อ
เห็ดแล้ว
อ๋อนี่ถุงอันนี้ลง YouTube ครับอันนี้ผมถ่ายสองเทือแล้ว หลายครับนะครับ หลายดีเด้อครับเก็บเห็ดนะ
ผู้ใดปัด
นี่ ออกทุกปีครับตรงนี้ครับนี่
กองหลายกองหลาย
เออ
กองยกพุ่นไปเบิ่งเอาเด้อเตรียม
วุ่นกองอยู่พุ่นนี่กระทงหนึ่ง
ลงหมองแล้วยังได้ลงกัน
อืมเบิ้งครับนี่ ให้เบิ้งครับ มันเอาหลายครับ มาพอบหมองเห็ด
เห็ดเจ้ามักกันนี่
ดึงไปก็ แมนอยู่มันสุกแสบ โอ้ยยางมาเล่นมาซื้อกับพ่อเห็ดนะครับบ่ได้เตรียมโตมาครับ ผมเอามือไง่ขี้ดินจนเบิ้งกันครับนะ เออ เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
บุญบ่พอที่แรกเอามือปัดปัดเนาะ
อ๋อครับ เคลียร์หา
ลงดินมาเสียมาเสียวะ
อ๋อขอบคุณที่รับชมคนหาเห็ดก่อนครับ มันสิบ่ทันเพิ่น